Channel สื่อสร้างสรรค์นวัตกรรม งานวิจัย สร้างรากฐานการเรียนรู้ มุ่งสู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี และนวัตกรรมชั้นนำแห่งอนาคต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ต้อนรับนะคะเข้าสู่ RUS Channel นะคะ ประจำวันนี้ค่ะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้เรานั่งคู่กันอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานมากเลยค่ะ
ครับ ก็สวัสดีอาจารย์อุ๋มนะครับ
สวัสดีค่ะ
ก็คิดถึงน้องมากเลยนะครับ แล้วก็มาท่ามกลางสายฝนในวันนี้ด้วย
ใช่ที่นี่นะคะหันตรานะคะ
นะครับ
ก็ต้อนรับอาจารย์หมึกนะคะ ด้วยสายฝนที่โปรยปลายเห็นทางพยากรณ์อากาศนะคะเขาพยากรณ์ไว้ว่าช่วงนี้ฝนจะตกหนัก
ครับ
ดังนั้นหลาย ๆ ท่านนะคะ ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
ครับ ก็ฝากไปสวัสดีทั้ง 3 ศูนย์พื้นที่นะครับ ที่นี่เราอยู่กันที่ศูนย์พระนครศรีอยุธยาหันตรานะครับ ฝากสวัสดีไปถึงศูนย์นนทบุรี ศูนย์สุพรรณบุรีนะครับ วันนี้เราจัดรายการในวันพิเศษมากเลย นอกจากฝนตก
ใช่ค่ะ
คือวันสุนทรภู่
อ๋อ เป็นวันสุนทรภู่
ใช่ วันนี้จะแต่งตัวเป็นตัวละครมาเกรงใจอาจารย์อุ๋มไง
<laughs> เสียดายไม่ได้เจอ
เนอะ ก็คือวันที่ 26 มิถุนายนนะครับ ก็เป็นวันสุนทรภู่ ซึ่งเด็กๆก็จัดงานกันทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็วันนี้รายการของเราก็มีความพิเศษเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
อาจจะไม่ใช่เรื่องของกาบกลอน แต่เป็นเรื่องของความพิเศษในเรื่องของการเรียน ยังไงครับอาจารย์อุ๋มครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่านะคะหลายๆคนที่เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิแล้วนะคะ ก็ได้ทำหลายๆส่วนที่เป็นประสบการณ์ของชีวิตนะคะ บางคนเนี่ยทำจนได้รางวัลเลย
ว้าว
และรางวัลที่ครูอุ๋มว่านี้นะคะ ก็เป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่อีกรางวัลหนึ่งที่
ครับ
มหาวิทยาลัยของเราภูมิใจนำเสนอมาก เพราะว่า 5 คนนี้เขาได้รับรางวัลค่ะ กำลังพูดถึงรางวัลต้นแบบเยาวชนไทย รางวัลความประพฤติดี
ครับ
นี่เป็นยังไงคะ
ก็ถือว่าเป็นรางวัลเชิดชูเกียรติ
ค่ะ
รางวัลความประพฤติดีนะครับ ที่อาจารย์ดร.อุ่มบอกไปเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์หมึกคิดว่าเป็นส่วนที่เขากลั่นกรองมาแล้วนะครับ ดูทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง และดูไปถึงปัจจุบันที่นักศึกษามีชีวิตอยู่ว่าทำอย่างไรถึงมีความประพฤติดีนะครับ วันนี้เป็นการรับเข็มเชิดชูเกียรติและเกียรติบัตรรางวัลความประพฤติดีแก่นักเรียนนิสิตนักศึกษาทั่วราชอาณาจักรเลย
ค่ะ ไปแข่งมาทั้งประเทศทั่วประเทศเลยค่ะ
ครับ
สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ได้รางวัลมาจนได้เลย
ครับ โครงการนี้นะครับที่ดีใจมากๆเลยจัดโดยพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ
ดีใจ ค่ะ โอ้ค่ะปรบมือให้เก่งมากเลยลูก
รัวๆเลย เอ๊ะ 5 คนนั้นมีใครบ้างครับดร.
5 ท่านนี้
อุ๋ม
5 คนนี้นะคะ ก็ต้องบอกเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมีหลายๆคนที่มีลักษณะเด่นก็คือมีความประพฤติดี แล้วก็เหมาะที่จะเป็นต้นแบบเยาวชนไทย
ครับ
แต่ 5 คนนี้ของเรานะคะ โดดเด่นเป็นที่พิเศษจึงได้รับเลือกนะคะ
อืม
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนายภากรบุญโชตินะคะ คนนี้เดี๋ยวเราได้คุยกัน
ได้
น้องอาร์มนะคะ นักศึกษาสาขาวิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะและโครงข่ายนะคะ จากคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมค่ะ
ครับยินดีด้วยสำหรับคนที่2นะครับยินดีกับคนที่2ด้วยคือนายหัสวัฒน์ตั้งพงศ์น้องโบ๊ทนะครับนักศึกษาสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ครับ
ยินดีกับคณะครุศาสตร์ด้วย ค่ะ ใช่ค่ะ และขอแสดงความยินดีกับ นางสาวเจนจิรารุ่งจำรัดนะคะ หรือว่าน้องเจนนี่
อืม อืม
นักศึกษาจากสาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารคณะศิลปศาสตร์ของเราค่ะ
ครับวันนี้ก็ส่งใจมายังไม่ร่วมรายการน้องติดภารกิจนะครับ
ใช่ค่ะ เรียนหนักเรียนหนัก
มากเลยสำหรับคนที่ 4ครับก็คือนางสาวนภัสสรยิ้มละไม้น้องโอปอนะครับนักศึกษาสาขาวิชาสัตวศาสตร์คณะเทคโนโลยีการเกษตรและอุตสาหกรรมการเกษตรครับ
อีกท่านหนึ่ง ค่ะ ค่ะ และสุดท้ายนะคะ นางสาวกันนิสาสุนทรวิบูลย์หรือน้องเปียสาขาวิชาการบัญชีคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ
ครับ ดร.อุ๋มครับอย่างนี้รางวัลนี้ก่อนที่จะสัมภาษณ์กับนักศึกษาเขาบอกว่าเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติเยาวชนชาวพุทธที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะฮะยึดมั่นในธรรมะขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ให้เป็นตัวอย่างที่ดีแก่สังคมแล้วก็ไปรับรางวัลที่หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์กรุงเทพมหานครนะครับพวกเราเนี่ยอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนว่าเอ๊ะนักศึกษาของเราเนี่ยทำไมถึงได้รับรางวัลนี้
อืม
จริงไหมฮะ
ค่ะ
วันนี้เราสัมภาษณ์กันแล้วก็มุมมองหลายๆอย่างเลยที่ ความเป็นพุทธเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับวิศวะไปเกี่ยวข้องกับสถาปัตย์ดูแลไกลตัว
อืม ได้ยังไง นั่นน่ะสิ
ในวันนี้นะครับซึ่งผลที่สุดแล้วรายการของเราในวันนี้นะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยดูแล้วเป็นต้นอย่าง
ค่ะ
รางวัลนี้ไม่ได้สิ้นสุดเฉพาะปีนี้
ใช่ค่ะ
นะครับต้องมีจัดต่อไปเรื่อยๆเราดูแล้วเป็นเพื่อกำลังใจและครูบาอาจารย์ก็ได้ชื่นชมลูกศิษย์
ค่ะ
นะครับ
เผื่อว่านะคะรุ่นน้องที่ดูอยู่เนาะก็อยากที่จะคว้ารางวัลนี้เหมือนพี่ๆทั้ง5คนก็เตรียมตัวไว้ก็แล้วกันเอาละค่ะมี2ท่าน
มาแล้ว
2 คนนะคะที่จะมาคุยกับเราเดี๋ยวเราไปกันที่ช่วงแรกช่วงนี้กันเลยนะคะ
ครับ
RUS Talk ค่ะ
RUS Talk and Show
เข้าสู่ช่วงนี้กันนะคะ RUS Talk and Show และขอต้อนรับนะคะ ทั้งสองคนเข้าสู่รายการของเราเป็นการสัมภาษณ์ออนไลน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองคนนะครับ
สวัสดีลูก
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ ทั้งสองคนก็ออนไลน์มานะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเด็กๆไม่ได้หยุดพักเลยนะโดยเฉพาะโบ๊ทเนอะยังอยู่ที่ทำงานอยู่เลย
ใช่ นี่คือเขาจบแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวให้แนะนำตัวกันก่อนนะคะ เริ่มจากอาร์มค่ะเชิญเลยลูก
ครับ
เริ่มจากผมใช่ไหม
อาร์มแนะนำตัวเลย
แนะนำ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ตัวเลยครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายภากรบุญโชตินะครับมาจากสาขาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และ อัจฉริยะและเครือข่ายนะครับ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับอีกคนนึงครับโบ๊ทแนะนำตัวได้เลยครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับชื่อนายหัสวัฒน์ตั้งธงครับสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าครับคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ครับผม
นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ หลายๆคนก็อยากจะรู้แล้วล่ะนะคะว่าความรู้สึกที่เด็กทั้งสองคน
อืม ได้รับรางวัล
ได้รับรางวัลเป็นยังไงค่ะ เริ่มจากใครก่อนดีคะอาจารย์หมึก
ขอไปที่น้องอาร์มก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวเราเรียงลำดับตามนี้เนาะ
ค่ะ ใช่
ได้ครับเชิญครับอาร์มรู้สึกอย่างไรกับการรับรางวัลครั้งนี้ครับ
ความรู้สึก ผมรู้สึก ยินดีครับแล้วดีใจมากที่ได้รับ รางวัล ในครั้งนี้ครับกับสิ่งที่เราทำคุณงามความดีที่ได้ทำครับรู้สึกยินดีมาก ครับ
คิดว่าในตัวเราอ่ะมีอะไรที่ไปโดนใจกรรมการ มีความพิเศษเพราะว่าตอนนี้ดูหน้าตาของอาร์มแล้วก็ดูเป็นเด็กทั่วๆไปเนาะ
อืม
ค่ะ
เรายังไม่เห็นถึงข้างในคิดว่าตรงนี้มีอะไรเป็นพิเศษในเรื่องของการรับรางวัลครับ
งั้น สิ่งที่ผมคิดนะครับน่าจะเป็น
ครับ
หนึ่งในผมขอยกตัวอย่างมาหนึ่งในเก้าพื้นฐานในการทำความดีนะครับคือหนึ่งคือความขยันครับความขยัน
อืม
ผมค่อนข้างช่วยงานบ่อยแล้วก็ มีการออกทำงานช่วยของทางสาขาแล้วก็มีในงานของการทำทางสโมสรครับ ค่อนข้างบ่อยและต่อเนื่องครับ
อยู่องค์การด้วยใช่ไหมครับองค์การนักศึกษาใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ผมทำงานในองค์การด้วยครับ
อ๋อเนี่ยแหละดร.อุ่มคือความเป็นตัวตนของเขาเนี่ยคือการแนะนำตัวว่าเรายังไม่รู้จักเขาเลยนั่นก็คือเด็กกิจกรรมนั่นเอง
ค่ะ ใช่ เนาะ ใช่มาถึงโบ๊ทบ้างนะคะ
อ่า โบ๊ทเชิญครับ
เรียนจบแล้วด้วย
ครับผม
เป็นความรู้สึกก่อนเนาะความรู้สึกที่ลูกได้รางวัลค่ะรู้สึกไงลูก
จริงๆแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้เหมือนกันครับก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ก็ยินดีครับที่มีโอกาสได้รับรางวัลครั้งหนึ่ง ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองครับว่า เราก็เป็นนักศึกษาธรรมดาคนหนึ่งแต่ว่ามีโอกาสได้รับรางวัลนี้ ก็อย่างเหมือนกับอาร์มนะครับผมก็เป็นนักศึกษาที่เป็นสโมสรนักศึกษาเหมือนกันครับก็อาจจะเป็นเพราะ ความขยันความอดทนเสียสละเพื่อส่วนรวม อาจจะเป็นประมาณนี้ที่อาจจะเข้าตากรรมการครับผม
อื
คือตอนที่เขาอดทนเสียสละเพื่อส่วนรวมเนี่ยหลายๆคนก็คือเรียกว่าทำงานหน้ามืดเอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม อืม
เราไม่ได้คิดว่าเราจะได้ค่าตอบแทนหรือว่ารางวัล
ได้รับรางวัล ทำด้วยใจ
ที่น่าภาคภูมิใจแบบนี้
ครับ
อยากรู้ขั้นตอนเนาะว่าเขาทำยังไงอ่ะ
โอ้ หลังจากที่เรารู้สึกว่าตัวอาร์มเองเด็กกิจกรรมตัวโบ๊ทเองคิดว่าเอ้ยผมก็ทำอยู่เรื่อยๆ
เออ
ต้องมีคนชักนำเข้ามาฮะ
ค่ะ
มีขั้นตอนยังไงอาจารย์ไปทาบทามยังไงเรารู้ข่าวยังไงขอไปที่อาร์มก่อนเลยครับ
ของผมครับของผมจะเป็น การเริ่มแรกนะครับจะเป็นการทำความดีเรื่องช่วยในสาขาครับสาขาคือจะมีอาจารย์ขอความช่วยเหลือในการออกเรื่องโครงการครับออกไปทำกิจกรรมข้างนอกครับก็จะมีผม อาสาไปครับว่า ขอช่วยทำโครงการในครั้งนี้ครับ พอต่อมาจะเป็น
อ่า
ในด้านของการชั้นปีที่2นะครับจะเป็นในด้านของการเข้าสโมครับเข้าสโม มีการชักจูงว่ามีการรับสโมสรนักศึกษาครับว่าเกี่ยวกับการทำกิจกรรมต่างๆครับก็ผมก็มีการเข้าร่วมกับเพื่อน
ครับ ครับ อืม
ในการทำความดีในครั้งนี้ครับ ครับผม
เขาเข้าร่วม
เข้าร่วม
อืม
แสดงว่า จากภารกิจส่วนตัวที่ไปทำ
ค่ะ
ก็ทำให้มีคนไปมองตรงนี้แล้วก็แมวมองเนาะแล้วก็เข้าสู่กระบวนการคัดเลือกเนาะว่าเขียนใบสมัคร
แมวมองแมวมองอืม อืม
นะครับโอเคส่งโปรไฟล์ตัวเอง
ค่ะส่งโปรไฟล์ตัวเองไป
นะครับ
นะคะเพื่อขอรับ
ไปที่โบ๊ทบ้างครับเป็นยังไงฮะขั้นตอนที่ได้รับรางวัลนี้เป็นยังไงครับ
ก็ถ้าเกิดเริ่มเลยก็คือ ผม ช่วยงานเริ่มจากช่วยงานมหาลัยก่อนงานแรกแล้วก็มีอาจารย์นะครับเข้ามาชักชวนว่าให้ลองทำสโมสรนักศึกษาไหมแต่ว่าอาจจะต้องเสียสละเวลาตัวเองหน่อยนะทำเพื่อส่วนรวมหน่อยนะอาจจะไม่ได้มีเวลาของตัวเองมาก
ครับ อืม
แต่ก็คือผมก็เป็นในกิจกรรมพอสมควรผมก็อยากจะช่วยทำอยากสร้างชื่อเสียงให้มหาลัย ก็ จากนั้นมาครับก็เริ่มได้รับโอกาสจากทางมหาลัยเรื่อยๆครับในการไปแข่งขันหลายๆรายการครับก็บางรายการได้รางวัลชนะเลิศ บางรางวัลก็ได้เป็นรองชนะเลิศครับก็มีหลายรางวัลครับ
อืม
ก็ เลยคิดว่า อาจจะเป็นเรื่องผลงานที่ผ่านมาหรือว่างานที่ผ่านมาครับเลยทำให้ อาจารย์เห็นว่า ผมมีโอกาสที่ได้รับรางวัลนี้ก็เลย แนะนำมาว่าผมลองกรอกใบสมัครนี่ดูสิลองเสนอไปให้คณะกรรมการดูอาจจะมีโอกาสได้รับรางวัลนะอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ครับ
เราสรุปถูกไหมว่ารางวัลของเด็กสองคนนี้
ค่ะ
คือเขาเรียนวิศวะถูกไหมเนอะพอเขาเรียนปุ๊บด้วยความที่เขาอยู่ในโลดแล่นของสาขาเขา
ใช่
มันก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับการได้รับรางวัลที่เราบอกว่าต้นแบบถูกไหมลูกนะครับแต่พอเราทำกิจกรรมที่เข้าไปสโมไปกับพี่พิซซี่ไปกับทีมงานองค์การ
อืม อืม ค่ะ
ทำให้มีการบำเพ็ญประโยชน์ต่อการทำกิจกรรมตรงนี้ละมั้งที่ทำให้วิศวะ หลุดจากแนวของสาขาเข้าไป
อา
แทนที่จะไปประกอบหุ่นยนต์ไปต่อไฟฟ้านะฮะกลายเป็นไปบำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือกิจกรรม
ค่ะ อืม ใช่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณผู้ชมดูกันอยู่นะคะก็อยากที่จะ เห็นอยากที่จะให้ตระหนักถึงการเชิดชูเกียรติของคนดีในลักษณะแบบนี้
อืม อืม
เยอะๆ
อืม
นะคะเพราะว่าความมีเกียรติของมนุษย์เนี่ยมีหลายรูปแบบ
อืม
หนึ่งในนั้นก็คือการที่มนุษย์เราได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ครับ
งั้นถามอย่างนี้ขอถามน้องอาร์มก่อนนะลูกนะ
เออ
น้องอาร์มบอกว่าโอ้ตายละต้อง โดนถามคนแรกอยู่เรื่อยเลย
ต้องโดน
อืม
อาร์มลูก ครูหมึกกับครูอุ๋มอยากรู้ว่า
อา
ในความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอ่ะ
ครับ
หนูเขียนโปรไฟล์หรือหนูส่งส่วนไหนไป ถึงได้แบบเข้าตากรรมการ
อืม
อืม
มันเป็นยังไงคะ
อืม ในการปฏิบัติผมส่งกิจกรรมในการเข้าร่วมไปครับเกี่ยวกับการที่ไปช่วยเหลือในด้านต่างๆครับไม่ว่าจะเป็น ส่วนมากจะเป็นการออกไปข้างนอกครับไปช่วย เด็ก ยากไร้ประมาณนี้ครับไปช่วยในการ
อืม
ก่อสร้างแล้วก็อุปกรณ์ทางสาขาไม่รวมถึงทางคณะด้วยครับ
อ๋อคือเขาไปเปิดพื้นที่ให้กับคนที่อาจจะไม่มีโอกาส
ในด้านกิจกรรม
เด็กๆอืม
เท่าเขา
ใช่ครับ อืม
กิจกรรมที่ไปทำอะไรครับเกี่ยวข้องกับวิศวะไหมเช่นเป็นเรื่องของการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์อะไรไหม
กิจ กิจกรรมนี้ที่ผมไปส่วนจะมีกิจกรรมหนึ่งเป็น ส่ง เป็นขึ้นไปบนเขาครับไปเอาอาหารเอาพวกขนมอะไรไปแจกจ่ายให้กับเด็กๆครับแล้วก็ไปซ่อมบำรุง
ก็คล้ายๆจิตอาสาโอเค
จิตอาสา
ใช่ครับเป็นจิต
แบบนั้น
เข้าใจแล้ว
อาสา
ค่ะ
อ่า
เข้าใจ
แล้วเรามองว่าเป็นการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยังไง
ไปช่วย
อืม
ไหนบอกคุณผู้ชมสิคะลูก
ครับผม อืม ผมคิดว่ามันด้านในการช่วยเหลือ เด็กๆที่ไม่ได้รับโอกาสครับ
อืม
บางทีเด็กๆนี่ที่อยู่บนเขานี่อาจจะไม่ได้โอกาสเพราะว่าทางขึ้นทางลงคือ ซับซ้อนแล้วก็ไกลมากกว่าจะไปโอ้โฮ กว่าจะถึงใช่ไหมครับทางสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็อาจจะไม่มีผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ได้เข้าไปช่วยน้องๆครับ
อืม ครับ
อืม
ก่อนหน้านั้นเนี่ยตัวอาร์มเคยทำอย่างงี้ไหม
อืมนั่นสิ
เคยทำไหม
เคย เริ่มแรกไม่ได้มีโอกาสครับแต่ได้โอกาสคือทางคณะ
ไม่มี เขาใช้คำนี้
อืม
ในการช่วยครับ
ไม่มี
ไม่มีโอกาส
หนูตอบดีนะหนูใช้คำว่าไม่มีโอกาสแสดงว่าใจเราคิดอยู่แล้วแหละ
อืม
อยากจะทำไง
อยากทำอืม
แต่ว่าจังหวะยังอาจจะแบบยังไม่ได้อะไรแบบนี้
มอเปิดโอกาสตรงนี้มีเวทีให้
ใช่ค่ะ
โอเค
อย่างนี้นะคือครูมองว่านะคะหลายๆส่วนที่อาร์มอธิบายเมื่อสักครู่นะคะจะเห็นภาพของการใช้ตัวเองเข้าไปจุ่มตัว
ถูก
นะคะจุ่มตัวกับปรากฏการณ์นั้นๆ
อืม
นะคะแล้วก็ได้ไปสัมผัสหรือการมีปฏิสัมพันธ์กับคนที่เราอยากที่จะช่วยเหลือจริงๆอันนี้สำคัญ
ครับ อืม
บางที เราพูดเฉยๆว่าเราช่วยเหลือ
อืม
เนาะแต่ว่าเราไม่ได้ไปสัมผัสเขาจริงๆอ่ะ
อืม
เราไม่ได้ไปอยู่ใกล้เขาเราไม่เห็น
อืม
แบบเนี้ยอาจจะไม่ใช่ความเป็นจิตอาสาที่ลึกซึ้ง
อืม
มากเท่าที่อาร์มได้รางวัลนี้ก็ได้
ครับก็เป็น
ใช่ค่ะ
ประเด็นที่น่าสนใจเนาะเหตุที่
ใช่ค่ะ
ครูอุ๋มบอกไปเนี่ยเวลาที่คนฟังรายการเนี่ยเขาจะได้ดูว่าโอ้เป็นอย่างนี้นะครับเขียนโปรไฟล์แบบนี้นะ
แบบนี้
แบบนี้เป็นลักษณะการเขียนแบบนี้แล้วก็บำเพ็ญประโยชน์ด้วยใจจริงๆเลยไม่ใช่เป็นเรื่องของแบบการต้องทำ
ใช่ค่ะคืออุ๋มเองอยากจะอธิบายให้กับคุณผู้ชมได้รู้ว่าเป้าประสงค์นะคะของรายการของเราจริงๆวันนี้ที่นำทั้ง5คนแต่ว่าสะดวกมาแค่2คนนะคะคือมาออกรายการในวันนี้เหมือนให้ลูกๆ2คนน่ะมาถอดบทเรียน
ครับ อืม อืม ครับ อืม
เนาะให้กับทุกๆคนได้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วอ่ะความเป็นต้นแบบเยาวชนไทยต้องประกอบด้วยอะไรแล้วจะทำให้เป็นแบบพวกหนู2คนเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
ครับ
คือเวลาทำความดีเราต้องทำเสียงดังๆนะ
อืม
เนาะไม่งั้นแบบมันไม่ต่อยอดมาถึงบทบ้างไหมคะ
มาถึงโบ๊ทนะครับเส้นทางคล้ายๆกับอาร์มหรือยังไงมีความแตกต่างไหมคำถามคือ ก่อนที่จะมาถึงตรงนี้
ค่ะ
อะไรทำให้ได้รับรางวัลนี้ขึ้นมาแล้วก็รู้สึกยังไงกับ สิ่งที่เราทำมามันเกิดจากอะไรครับ
ค่ะ
ก็ ตอนที่ส่งเรื่องไปให้กับทางคณะกรรมการนะครับผมก็จะเล่าถึง จุดเริ่มต้นตั้งแต่เข้ามหาลัยมาก็คือว่าผมได้ทำอะไรไปบ้างแล้วก็ ผมเกริ่นไปว่าสิ่งที่ผมทำอาจจะไม่ได้เข้า ไม่ทราบว่าจะเข้าข่ายเกี่ยวกับที่กรรมการตั้งไว้ไหมแต่ว่าผมอยากจะมาแชร์ว่าบางทีการที่เราเสียสละอะไรบางอย่างเพื่อให้คนหลายๆคนได้รับ เราอาจจะได้ผล ตอบแทนทางใจที่มากกว่าการที่รับมาเป็นสิ่งของหรือสิ่งที่จับต้องได้ครับ ก็คือผมก็ ทุกกิจกรรมทุกอย่างที่ผมตั้งใจทำไปก็รู้สึกว่า อยากให้ผู้คน ได้รับอาจจะเป็นตัวนักศึกษาในมหาลัยหรืออาจจะเป็นทางมหาลัยที่ได้รับชื่อเสียงหรือว่า กิจกรรมที่น้องๆที่เคยได้รับจากผมไปนะครับก็คืออยากให้ทุกคนรู้สึกมีความสุขที่ผมทำให้อะไรประมาณนี้ครับ
ครับดูเหมือนจะกว้างไปนิด ครูหมึกขอสโคปมานิดนึง กิจกรรมที่โบ๊ทรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละคือกิจกรรมที่ผมอยากแชร์ ยกตัวอย่างได้มั้งครับสักนิดหนึ่งกิจกรรมอะไรที่มันแบบเฮ้ยเนี่ยดูว่าโอเคแล้ว
งั้นเป็น งานวิศวกรรมระดับชาติราชมงคลเก้าราชมงคลแล้วกันนะครับ
ครับ
เป็นกิจกรรมที่ทางคณะวิศวะทางสโมสรคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับได้ลงพื้นที่ไปในชุมชนหนึ่งย่านนทบุรีนะครับก็คือว่าเราจะมีไปเสาะหาปัญหาของชาวบ้านในละแวกนั้นแล้วก็สร้างมาเป็นนวัตกรรมหนึ่งขึ้นมาเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้าน ประมาณนี้ครับเรารู้สึกว่า
อืม
เราได้เข้าถึงปัญหาจริงๆแล้วก็สามารถทำให้คลี่คลายปัญหาของคนในชุมชนได้จริงๆนะครับโดยที่เราเองก็ไม่ได้หวังว่าเราจะได้อะไรตอบแทนมา เราถือว่าเราได้เข้าไปช่วยเหลือแก้ปัญหาให้กับชุมชนได้ครับ
อืม
อืม
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นหัวข้อในการแข่งขันครับ
ขอบคุณมากเลย อ๋อโอเคนั้นถามให้เป็นประโยชน์ต่อคนดูมากๆอีกอย่างหนึ่งครับ
อ๋อ ค่ะ
ครูอุ๋มอยากจะถามว่าในลักษณะที่พอได้รางวัลหรืออะไรก็ตามแต่นะมันเป็นปลายทางแล้ว
อืม
พอมาถึงในอนาคตปัจจุบันเนี้ยสิ่งต่างๆที่ทำมาไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็ตามแต่มันไปเข้าอยู่ชีวิตประจำวันเราไหมโดยเฉพาะโบ๊ทน่ะไปทำงานแล้ว
อืม
มันช่วยอะไรเราได้บ้างไหมบางคนก็จะฟังว่าเรียนอย่างเดียวก็ได้มั้งไม่เห็นต้องกิจกรรม
ครับ
เพราะสุดท้ายแล้วก็ทำงานได้เงิน
เลย ถูก
และกิจกรรมเหล่านี้ไปเสริมยังไงบ้างคะลูก
ครับ
ครับ
ในส่วนของกิจกรรมต้องบอกก่อนครับว่า ผมได้งานนี้มาเพราะว่าผมมีการทิ้งเรซูเม่ของตัวเองไว้ในระบบหางานออนไลน์นะครับแล้วก็ มีสายโทรเข้ามา เรียกดูจากเรซูเม่แล้วก็มีการถามว่ารางวัลที่เคยชนะระดับชาติมานี่อันนี้คือวิศวกรรมระดับชาตินี้เกี่ยวกับอะไรบ้างอะไรบ้าง หรือว่ารางวัลที่เคยได้รับมาเนี้ยอธิบายเกี่ยวกับรางวัลทั้งหมดให้ฟังหน่อยได้ไหมหรือว่าประสบการณ์การทำงานประสบการณ์การเรียนคือทั้งสองอย่างช่วยผมในการเข้ามาทำงานที่นี่หมดเลยครับทางด้านการเรียนก็จะถามเกี่ยวกับสาขาที่ผมเรียนทางด้านการทำกิจกรรมก็จะเหมือนการันตีให้ผมได้ว่าผมเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะครับสามารถรับผิดชอบงานได้เสียสละเพื่อผู้อื่นได้อะไรประมาณนี้ครับ
อืมดูส
แสดงเนาะแสดงว่าหน่วยงานที่ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ไหนบอกได้ไหมครับ
ิ
ตอนนี้ประจำอยู่ที่ การไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคศูนย์ใหญ่ของนนทบุรีครับ
เยี่ยมมาก
ครูอุ๋มที่เนี่ยเงินดีมากนะ
จริงป่ะคะ
เข้ายากด้วย
ค่ะ
แสดงว่าโหปลื้มใจมากเลยที่โบ๊ทตอบว่าไอ้สิ่งที่ทำมาเนี่ยปรากฏอยู่ที่โปรไฟล์
เออ
แล้วคนมาช็อป
ใช่
เลือกจากตรงอ้อ
คือปกติเนี่ยผู้คนเนี่ยเวลาเขาช็อปเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าจะช็อปใครหรอกเพราะเหมือนเหมือนกันหมดเลยเรียนจบมาใช่ไหมลูกเหมือนเหมือนกัน
ครับ อืมอืม
ครับ
วิศวะก็เอาวิศวะเหมือนเหมือนกันแต่นี่คือจุดที่แตกต่างมันเลยทำให้ครูอุ๋มนึกไปถึงคำหนึ่งว่าดูสิครั้งนี้บททำได้แล้วคือรางวัลไม่ขึ้นหิ้ง
อืม
แต่ว่า
อืม
ได้ใช้ประโยชน์จริงๆ
ได้ใช้ประโยชน์จริงๆนะครับ น้องอาร์มล่ะครับเป็นอย่างนั้นไหมครับมาใช้ในส่วนปี3ใช่ไหมครับ
อืม ของผมใช่ไหมครับจะเป็น
ปีสี่แล้ว
ปี4 มาสู่
ของผม
ขึ้นปีสี่ลูก
ขึ้นปี 4 แล้ว
อืม
ได้เอามาประยุกต์ใช้ยังไงกิจกรรม
ของผม อืมของผมจะเป็นในด้านของผมเรียนในด้านของครุศาสตร์อุตสาหกรรมใช่ไหมครับ
ครับ
จ้าลูก
จะเป็นในด้านของคุณครู อุตสาหกรรมใช่ครับ
ครูช่างใช่ไหม
อืม
แล้วทีนี้ก็มี แล้วทีนี้จะได้ประสบการณ์คือการเก็บคือหนึ่งคือการจัดกิจกรรมครับ จัดกิจกรรมผมจะได้เต็มๆเลยใช่
จับ สอน
ใช่ครับ
อืม
การจัดกิจกรรมผมจะ ค่อนข้างอาจจะเข้าใจ หลายๆเรื่องเพิ่มขึ้นในด้านการจัดกิจกรรมนะครับ นำมาใช้ในการ เรียนในการที่ผมจะจัดกิจกรรมให้กับเด็กๆที่ผมจะสอนอีกทีนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมได้
อืม
โอ้
และ2 ก็น่าจะเป็น1คือ
ครับ
เราด้วยที่เราไปทำกิจกรรมบ่อยๆเราอาจจะมีความอดทนเพิ่มขึ้นเรามีความเพียรเพิ่มขึ้น เรามีความอดทนต่อการอยู่ร่วมกับสังคม มากขึ้นครับว่าเขาอาจจะดุอาจจะว่าเราเล็กๆน้อยๆให้เรามีช่วยเพิ่มความอดทนให้เรา เพิ่มขึ้นครับ
ครับ
ค่ะ
แหมเราได้อะไรเยอะมากเลยเนาะ
ใช่
ครับ
นะแต่ละคนนะคะถ่ายทอดประสบการณ์ออกมาได้ดีเยี่ยมมากเลยนะคะอย่างของโบ๊ทเนี่ยโบ๊ทก็บอกว่าอะไรก็ได้อะที่ผมทำอะแต่ผมรู้สึกว่าผมอยากมาแชร์
ครับ อืม อืม อืม
ส่วนตัวอาร์มเองนะคะก็เอ้ยเนี่ยผมอะต่อไปจะกลายเป็นบัณฑิตครูนะคะในอนาคต
ครับ ครับ
นะคะซึ่งก็จะนำทุกอย่างนะคะไปปรับใช้โหเราก็จะเห็นครูที่ดี
อืม
ที่ไปสร้างเยาวชนต้นแบบอีกหลายๆรุ่น
ครับ
ก็คือครูอาร์ม
แล้วก็ต้องบอกว่าสิ่งที่ครูอาร์มได้รับเนาะไม่มีอยู่ในแบบเรียนเนาะ เวลาที่เราไปอ่านหนังสือความเป็นครูอะเราเนี่ยที่คนทำกิจกรรมเนี่ยได้รับก็คือในเรื่องของวิธีการ เราได้จากตัวเราเองแล้วเราไป
ค่ะ
adapt ดัดแปลงทำให้เกิดการประยุกต์ใช้เวลาที่อยู่หน้าห้องเรียนอะเนาะเราจะรู้สึกว่าเอ้ยเราได้ใช้วิธีการคือพูดยังไงกับเด็ก
อืม
นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่อาร์มได้รับนะครับเอาล่ะนะครับดร.อุ๋มรายการของเราก็ดำเนินรายการมาพอสมควรแล้ว
ใช่ค่ะ
ทักทายไปยังแฟนเพจหน่อยไหมฮะเผื่อใครให้กำลังใจยังไงครับ
ได้เลย นะคะวันนี้จัดรายการสดนะคะผู้ชมก็สามารถที่จะส่งข้อคิดเห็นมาแสดงความยินดี
อา ครับ
กับเหล่าบัณฑิตไม่ใช่บัณฑิตสิ
อืม
อนาคตเป็นบัณฑิตนะคะ
อนาคตว่าที่เพราะว่ากำลังเข้ารับพระราชทาน
ใช่แล้วนะคะก็มาแสดงความยินดีกับ
อา ครับ
ลูกๆของเรากันได้เลยนะคะวันนี้ 12:30 น.นี้น่าจะเป็นช่วงเวลาของการหมดเวลานะคะเดี๋ยวให้ทั้งสองคนฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยดีกว่าเนาะจะฝากถึงน้องๆนะคะที่อยู่ที่รั้วมหาวิทยาลัยของเราหรือว่าท่านผู้ปกครองหรือใครก็ตามที่ชมเพจ
ครับ อืม ครับ
Facebook ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิเริ่มที่อาร์มก่อนลูกเชิญค่ะ
ได้ครับ ก็สิ่งที่จะฝากนะครับถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและ ผู้ชมทุกคนนะครับ ผมเชื่อว่าการทำความดีครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเราอาจจะใช้แรงกายแรงกายแล้วหรือปัจจัยภายนอกหรือ ในเรื่องต่างๆนะครับไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามนะครับ ผมเชื่อว่าการที่เราทำไปน่ะเราจะได้ไม่ว่าจะเป็นแรงกายเราอาจจะได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้น หรือได้ ความรู้สึกเพิ่มขึ้นนะครับหรือ ผลคือความสุขกายสบายใจเพิ่มขึ้นนะครับ สิ่งที่จะพูดก็คือ ผมอยากเชิญชวนให้ พี่ๆน้องๆนะครับนักศึกษาทุกคนนะครับก็ร่วมกันทำความดีนะครับผมเชื่อว่าการทำอาจจะเหนื่อยนะครับแต่ผมเชื่อว่าการทำจะได้สิ่งตอบแทนขึ้นมาแน่นอนครับครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับไปที่โบ๊ทครับอยากฝากอะไรไว้นะครับ
ก็ฝากถึง เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนแล้วก็ผู้ชมทางรายการนะครับ บางทีนะครับความดีจริงๆมันไม่ต้องเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากก็ได้ครับขอแค่เราตั้งใจที่จะทำให้ใครสักคนหนึ่งโดยที่ เราเองก็บางทีก็ไม่ได้ต้องการว่าเราจะได้อะไรตอบแทนมาแต่บางทีการได้เห็นสิ่งที่เราตั้งใจทำให้คนคนหนึ่งแล้วมัน เป็นความสุขของเขาได้ครับหรือว่าเป็นความสุขของใครหลายๆคนได้รู้สึกว่าอันนั้นก็คือ รางวัลหลักของการทำความดีแล้วครับ ประมาณนี้ครับเชิญชวนทุกคนนะครับ
นะครับก็ดีมากเนาะ
มากเลยทั้งคู่ค่ะ
ได้ฝากถึงน้องๆด้วยนะครับในการที่จะเจริญรอยตามรุ่นพี่ทั้ง2คนนี้นะครับแล้วก็อีก3คนที่ไม่ได้มาด้วยนะครับก็ ยินดีด้วยกับนักศึกษาทั้ง5คนนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันพิเศษของวันสุนทรภู่อาจารย์หมึกก็ขอแถมในความเป็นภาษาไทยนิดนึงฝากไปถึงลูกๆทุกคนว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันข้าไทยได้พึ่งเขาจึงรัก แม้ถอยสั่งสิ้นอำนาจวาสนา เขาหน่ายหนีมิได้อยู่คู่ชีวาแต่วิชาช่วยกายจนวายปราณ
อืม
เดี๋ยวแปลให้ดร.อุ่มฟังก่อน
เชิญค่ะ <chuckles> กำลังขอซับค่ะ <chuckles>
ขอซับนะข้างล่างนะก็คือสุนทรภู่ได้บอกไว้ว่าตัวเรานะครับแม้จะหมดอายุไปแล้ว
อืม
นะครับหรือขณะที่เรามีอายุขัยไปแล้วสิ่งที่มันอยู่ก็คือความดีสิ่งที่มันอยู่ก็คือในเรื่องของวิชา
หมดอายุขัยไปแล้ว อา
ที่มันจะถ่ายทอดไปรุ่นสู่รุ่นนะครับเขาบอกว่าแต่วิชาช่วยกายได้จนวายปราณจนวายชีวิตเลย
ค่ะ โอ้
นะครับฉะนั้นวิชาที่เด็กๆได้รับในวันนี้ที่ลูกๆได้รับคือเรื่องของการบำเพ็ญประโยชน์
ใช่ซึ่งเป็นหนึ่งในวิชาชีวิต
นะครับ ถูกต้องค่ะแล้วก็ไม่ได้อยู่ในแบบเรียนที่เป็นลักษณะของการถ่ายทอดด้วยนักศึกษาไปอยู่ในพื้นที่จริงเป็นห้องเรียนใหญ่
อืม ค่ะ
ซึ่งสมาชิกของห้องเรียนนั้นก็คือชุมชน
ใช่
นะครับที่นักศึกษาเข้าไปสัมผัสกับเขาอาจารย์หมึกกับอาจารย์อุ่มเชื่อเหลือเกินว่าวันหนึ่งนะครับน้องๆก็จะเห็นรุ่นพี่นี้เป็นไอดอลแล้วก็เจริญรอยตามไป
ใช่ค่ะขอปรบมือให้รุ่นพี่ทั้งสองคนด้วยเก่งมากเลยลูก
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
จ้ะและเราลากันไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้เลยนะคะก็ขออวยพรให้ทั้งสองคนนะคะได้ประสบความสำเร็จต่อไป
ครับ
นะคะและขออวยพรให้อีก3คนที่ไม่ได้เข้ามานะคะก็จงใช้รางวัลต้นแบบเยาวชนไทยรางวัลความประพฤติดีนี้ให้เป็นประโยชน์ต่อไปในอนาคตนะคะ
ครับ
เอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในเดือนหน้า
ครับ
นะคะสัปดาห์สุดท้ายนะคะจะเป็นใครมานั่งตรงนี้ต้องติดตามกันนะคะส่วนในวันนี้อาจารย์หมึกและอาจารย์อุ๋มลากันไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในเดือนหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตามรับชมรายการ RS Channel
เรียบ
RS Talk and Show ทุกวันจันทร์ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ทางช่องทาง Facebook Fanpage มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ และ YouTube งานสื่อสารองค์กรและกิจการระหว่างประเทศ